เคาะแล้วประกันราคาข้าว ข้าวห้าชนิดงวดที่ห้า ชาวนาเช็คด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องชาวนา เคาะประกันข้าวงวดที่ห้า ข้าวห้าชนิดได้รับเงินต่อเนื่อง หลังราคายังต่ำกว่าราคาประกัน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เคาะประกันราคาข้าวงวดที่ห้า ข้าวห้าชนิด ได้รับเงินต่อเนื่องหลังราคายังต่ำกว่าราคาประกัน ข้าวเปลือก เปลือกเหนียวได้รับชดเชยสูงสุด รอฟังข่าวดีวันไหนเข้าครม.เตรียมรับเงินธกส.พร้อมโอนงวดที่สามถึงงวดที่ห้า ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวยังมีต่อเนื่องนะคะ อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวได้เป็นประธานการประชุม พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่หนึ่ง โดยมีนายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานในที่ประชุม มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ วันที่ สิบสอง ตุลาคม แหล่งข่าวคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ห้า ให้แก่เกษตรกรที่ระบุวัน คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ เรามาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สองสตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ สามพัน เจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทสามสิบแปดสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสองสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสามบาทสี่สิบหกสตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ทั้งนี้นะคะประกันรายได้เกษตรกร เงินประกันราคาข้าวที่รัฐบาลชดเชยให้เกษตรกรหรือชาวนาในโครงการประกันรายได้ข้าว ข้าวห้าชนิด จะมีนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันค่ะ และสำหรับวิธีเช็คการขึ้นทะเบียนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สิบสาม หลัก กดค้นหาระบบจะแจ้งว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วหรือไม่นั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ